โอ้โห ไม่ปังให้มันรู้ไป
กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ปริทด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับผลิตปิดพระอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับปริตจะพาพี่ๆมาอยู่ในเหรียญของท่านเจ้าคุณพัฒน์ ณ วัดห้วยด้วนนะครับ จะอยู่ในรุ่นที่ชื่อว่าโชคมหาทรัพย์ อ่า แน่นะครับ รุ่นนี้นะพี่นะ เป็นที่นิยมจริงๆนะพี่นะตอนนี้นะครับ ปริตก็เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะครับ ห้ากล่องนะพี่นะ เออ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะมีความสวยสดงดงามขนาดไหนนะพี่ ไปะในรุ่นนี้นะครับ โชคมหาทรัพย์นะพี่นะ ปริตก็ไปลุ้นมาทั้งหมด ห้ากล่องนะพี่ เออ แน่นะครับ ก็เป็นทีมงานเดียวกับที่สร้างอายุวัฒนมงคล หนึ่งร้อย ปีนะครับ ซึ่งรุ่นนั้นปังไปแล้วนะครับ ราคาสูงมากนะพี่นะ รุ่นนั้นนะครับ ยิ่งเป็นขอบแดงก็ราคาประมาณ สี่พันห้าร้อย ถึง หกพัน ประมาณนี้นะพี่ และก็ตามมาด้วยรุ่นนี้นะครับ โชคมหาทรัพย์นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าปริตจะได้รายการอะไรมานะพี่นะ มา เออ กล่องแรกนะครับ มาดูกันนะพี่ หนึ่ง สอง สาม อื้อหือ ในกล่องแรกนะครับ ปริตจะได้เป็นเนื้อ สองเค นะครับ หรือ สอง กษัตริย์นั่นเองนะพี่นะ มา เออ แน่นะครับ ในรุ่นนี้นะครับ เขาก็จะเป็นลักษณะเหรียญทรงไข่ไม่มีห่วงนะพี่ แบบนี้นะครับ ก็จะคล้ายๆรุ่นที่เขาทำมาในก่อนหน้านี้นะครับ เออ ถ้าจำกันได้นะพี่นะ จะชื่อรุ่นว่าอายุวัฒนมงคล หนึ่งร้อย ปีนะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาดูหน้าหลวงพ่อนะครับ ในรุ่นนี้นะครับ โชคมหาทรัพย์นะครับพี่ โอ้โห งานหน้าหลวงพ่อนะครับ สวยมากๆนะครับ ดูนะครับ แววตาชัดเจนนะครับ แววตาชัดเจนนะ เออ รอยประสบการณ์เห็นไหมครับ รอยย่นต่างๆ มุมปากนะครับพี่ นี่นะครับ ผิวนะ สวยงามนะครับ อืม อันนี้จะเป็นเนื้อ สองเค พื้นเงิน แล้วก็ปัดทองนะครับ องค์หลวงพ่อจะเป็นสีทองนะครับ อืม รอยในสังกติเห็นไหมครับ อ่า คมชัดนะ มีริ้วด้วยนะ สวยนะครับ สวยๆ นี่นะครับ อื้อหือ ด้านบนนะครับ เขาก็จะเป็นชื่อรุ่นนะครับ ชื่อว่าโชคมหาทรัพย์นะพี่นะ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นชื่อหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโม อายุ หนึ่งร้อย ปีนะครับ จะเห็นว่าช่วงนี้นะครับ กระแสเหรียญทรงไข่ไร้ห่วง เป็นที่นิยมมากๆนะพี่นะ เออ จะเห็นหลายรุ่นทำออกมาเป็นแนวๆนี้นะพี่ ความหนาของเหรียญนะครับ หนาพอสมควรนะ ถือว่าคุ้มค่านะครับ น้ำหนักก็โอเคนะพี่นะ หนักมือดีนะ อ่า ไป เดี๋ยวเรานะครับไปดูด้านหลังดีกว่านะพี่นะ ว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ หนึ่ง สอง สาม อื้อหือ สวยงามมากๆนะครับ ในรุ่นนี้นะพี่นะ งานออกแบบก็คือ อ่า จะมีอักขระยันต์นะครับ ล้อมรอบเลยนะครับ ทั้งเหรียญเลยนะพี่นะนี่นะครับ ขอบนอกนะครับ จะเป็นอักขระยันต์นะครับพี่ ส่วนด้านในก็จะเป็นแบบ ยันปังๆใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ ก็จะมี อ่า ยันซ้อนกันอยู่ สองจุดนะครับ แล้วก็ด้านบนก็จะเป็น มงกุฎสามมงกุฎนะครับ ถ้าเกิดเราดูแบบผิวเผินนะพี่นะ ก็จะคล้ายๆ อันนี้ก็จะเป็นเศียรนะครับของพระพุทธ อันนี้ก็จะเป็นตัวนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นช่วงขานะครับ อ่า จะดูเหมือนพระพุทธนะ เห็นไหมครับ แล้วก็จะมียันเป็นยันวงกลมตรงนี้นะครับ อืม สวยงามนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับพี่ก็จะเป็นคำว่าวัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ อ่า แล้วก็จะมียันบริวารตรงนี้นะครับ นี่ ในรายการนี้นะครับ เขาก็จะตอบ บอกรายการด้วยนะพี่นะ อ่า ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นคำว่า สอง เค นะครับ อ่า เป็นเนื้อสองกษัตริย์นะครับ ในเหรียญนี้ของปริศจะได้หมายเลข ห้าสิบเจ็ด อืม นะครับ ห้าสิบเจ็ด นะครับ เลขสองหลักนะพี่นะ เออ สวยนะครับ สวยๆ นี่เนื้อ สอง เค หรือสองกษัตริย์นะครับ มา เหรียญแรกที่ปริศได้มานะครับ ต่อกันด้วยเหรียญที่สองนะครับ นี่ เดี๋ยวเปิดเหรียญนี้ดีกว่า หนึ่ง สอง สาม อื้อหือ เป็นงานซาตินนะครับ ลงยาขอบน้ำเงินนะพี่นะ เออ เป็นยังไงบ้างครับพี่ พอจะนึกภาพออกไหมครับ นี่นะ จะมีนะครับกลิ่นอายของเหรียญรุ่น อายุวัฒนมงคล หนึ่งร้อย ปีนะครับ ก็จะเป็นลงยาขอบนะพี่นะ เออ แน่นะครับ สวยนะพี่ สวยๆ ในรุ่นนั้นนะครับ ประสบความสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะพี่นะ เออ เดี๋ยวเรามาดูรุ่นนี้นะครับ ปริศคาดว่ารุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่มีอนาคตนะ มา มาดูงานหน้าหลวงพ่อกันนะครับ ในเนื้อซาตินนะครับ อันนี้ปริศขอเดาว่าน่าจะเป็นเนื้อทองระฆังนะครับพี่ มา มาดูกัน เห็นไหมครับ แววตาชัดเจนนะพี่นะ เห็นไหมครับ เออ หน้าหลวงพ่อคมชัดนะครับ ดูนะ สวยงามนะครับ สวยงาม รอยย่นรอยประสบการณ์คมชัด ริมฝีปากคมชัด ไรเกษาเห็นคมชัดนะครับ ส่วนพื้นจะเป็นพื้นเรียบนะครับพี่ อ่า นะ สวยนะ สวยสวย งานขอบก็จะเป็นขอบเรียบนะครับ อืม นะ มา เดี๋ยวเรามาซูมดูงานลงยากันนะครับ นี่นะพี่นะ จะเห็นว่าลงยาตรงชื่อรุ่นนะครับ โชคมหาทรัพย์ ลงยาได้พอดีมากๆนะพี่นะ ไม่ล้นไม่ท่วมนะครับ เห็นไหมครับ เราสามารถเห็นเนื้อทองระฆังได้แบบชัดเจนเลยนะครับ อื้อหือ ตรงด้านล่างนะครับ คำว่าหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโม อายุหนึ่งร้อยปีก็สามารถอ่านได้ชัดเจนนะครับ ลงยาได้พอดิบพอดีเลยนะพี่นะ อันนี้ถือว่าเป็นงานลงยาที่มีคุณภาพนะครับพี่ เออ ไม่ท่วมตัวหนังสือนะครับ นี่ลงยาจีวรนะครับ สวยนะ มา เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะครับ ว่าปริศจะได้หมายเลขอะไรนะพี่นะ หนึ่ง สอง สาม อื้อหือ นี่นะครับ อันนี้นะครับก็จะได้หมายเลขเป็น หนึ่งห้าห้า นะพี่ รวมกันได้ สิบเอ็ด นะครับ เลขเบิ้ลหลังนะ เออ นี่นะครับ ในเหรียญนี้ของปริศก็จะตอกคอระฆังอยู่ในรัศมีนะครับ ก็จะหมายถึงเนื้อทองระฆังนะครับพี่ ก็จะเป็นเนื้อทองระฆังซาตินนะครับ อันนี้คืองานซาตินนะครับ เออ ไปชุบซาตินมาแล้วรู้สึกว่างานแบบสวยขึ้นมากๆเลยนะครับ สวยจริงๆนะพี่นะ โอ้โห สวยๆ สุดยอดนะพี่นะ อักขระยันต์คมชัดชัดเจนนะครับ เออ แน่นะครับ หาเก็บให้ได้นะครับพี่ ตอนนี้นะ ถ้าปริศ อ่า ตอนนี้นะครับ ราคาที่ปริศไปส่องดูนะครับ ถ้าเป็นเนื้อซาตินหรือว่างานเนื้อ อ่า เป็นทอง ทองระฆังซาติน ราคาประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย แล้วนะครับพี่ ใน ในที่เป็นเลขธรรมดาสีธรรมดานะครับ แต่ถ้าสีแดงนี่พี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ราคาไปไกลแล้วนะครับ ถ้าเป็นขอบแดงนะ มา เดี๋ยวมาดูกันนะพี่ เหรียญที่สามของปริศนะครับ นี่นะ มา หนึ่ง สอง สาม โอ้ เจอนี่นะครับ หนึ่ง สอง สาม อื้อหื อนี่นะครับ อันนี้จะเป็นงานลงยาสีส้มนะครับ ก็จะเป็นเนื้อทองแดงคุ้ยพื้นนะพี่นะ ลงยาส้ม ลงยาขอบขาวนะครับ โอ้โห สวยนะครับ สวยๆ มา มาดูงานเนื้อ มาดูเนื้อทองแดงกันนะครับ นี่นะครับ สวยมากๆนะพี่นะ โอ้โห แววตานะครับ คมชัดชัดเจนนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวปริศหมุนช้าๆให้ดูนะครับ สวยนะพี่ เอาจริงๆสวยมากนะครับ งานหน้าหลวงพ่อสวยคมชัดสมจริงมากๆนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ที่ทำหลวงพ่อมีชีวิตนะพี่นะ เออ ส่วนงานลงยานะครับ เดี๋ยวเรามาดูงานลงยากัน ด้านบนลงยาขาวได้พอดิบพอดีเลยนะพี่นะ เออ โชคมหาทรัพย์อ่านได้ชัดเจนนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ งานลงยาขาวจะเป็น เอ่อ เป็นยาทึบนะพี่นะ อ่า ซึ่งจะลงยายากมากๆนะครับพี่ ยาขาวนะ ถ้าเกิดลงผิดพลาดหรือว่าลงท่วมนะครับ จะทำให้แบบความสมบูรณ์ในตัวหนังสือหายไปแล้วก็ขาดไปทันทีนะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งสีที่ลงยาได้ยากมากๆนะพี่นะ ต้องมีฝีมือนะครับ ถึงจะลงยาได้สวยนะ เหรียญนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ที่ลงยาขาวได้สวยมากนะพี่ ดูนะครับ ดูเอา ส่วนงานลงยาส้มนะครับ ทางด้านในนะครับ ก็ลงยาได้พอดิบพอดี ไม่ล้นเข้ามาในองค์หลวงพ่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตรงเกศา ตรงหู ตรงบ่าต่างๆนะครับพี่ ลงยาได้พอดีเป๊ะๆเลยนะครับ นี่นะ แล้วก็สีเข้ากับผิว เนื้อทองแดงเลยนะครับ สวยมากๆนะพี่นะ สียาสดฉ่ำวาวนะครับ อิ่มเลยนะพี่นะ ดูนะครับ วิบวับวิบวับ ขนาดอยู่ในซองนะพี่ ยังสดขนาดนี้นะ ส่วนงานจีวรนะครับ ลงยาได้พอดิบพอดีนะพี่นะ สวยนะครับ สวยๆ ถือว่าเป็นเนื้อล่างที่สวยมากๆนะครับ เนื้อทองแดงในรุ่นนี้นะพี่ เออ นี่ หาเก็บให้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเนื้ออะไรนะ ไปไปดูด้านหลังกัน หนึ่ง สอง สาม อื้อหือ นี่นะครับ ในเหรียญนี้ปริศก็จะได้หมายเลข อ่า สี่สิบสอง นะครับ เออ รวมกันได้หกนะครับ เป็นเลขสองหลักนะครับพี่ มา เดี๋ยวมาซูมดูความสวยงามความชัดเจนในเนื้อทองแดงกันนะครับ อือหือ นี่นะครับ สวยงามมากๆนะพี่นะ ลายยันต์อักขระต่างๆ ตัวหนังสือคมชัดชัดเจนนะพี่ สวยนะครับ สวยๆ เออ นี่นะครับ ก็จะตอกดอเด็กในรัศมีนะครับ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นเนื้อทองแดงนะครับ อ่า ชัดเจนนะพี่นะ เนื้อทองแดงนะครับ สวยงามนะครับ ดูนะ นี่ ไม่ว่าจะได้เนื้ออะไรก็สวยนะพี่นะ ในเหรียญรุ่นนี้นะ อือ อืม ลงยาได้สวยมากๆ ปริชอบเอ่องานคุ้ยพื้น ของรุ่นนี้จังเลยนะครับ ดูนะ โอ้โห นะครับ มา เดี๋ยวต่อไปนะครับ เป็นเหรียญที่สี่ มาดูกันนะครับพี่ว่าปริศจะได้รายการอะไรนะครับ เคาะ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  <laughs> จะเคาะทำไมนะ หนึ่ง สอง สาม อื้อหือ นี่นะครับ ในเหรียญที่สี่ของปริศนะครับ จะได้เป็นเนื้ออัลปาก้าซาตินนะพี่ โอ้โห สวยมากนะพี่นะ สวยมากนะครับ จะเห็นว่าในเนื้อนี้นะครับ ก็จะมีความเหมือนมากๆเลยนะครับ กับรุ่นอายุวัฒนมงคล หนึ่งร้อย ปีนะพี่นะ เนื่องจากว่าเป็นเนื้ออัลปาก้าซาตินเหมือนกันนะครับ แล้วก็ลักษณะการออกแบบจะคล้ายคลึงกันมากๆนะครับ ดังนั้นปริศเชื่อ เชื่อ เชื่อจริงๆนะครับว่า รายการเนื้ออัลปาก้าซาตินในรุ่นนี้จะปังเท่ากับรุ่นพี่ๆเลยนะครับ นี่นะ ดูนะพี่นะ สวยนะครับ สวยๆ มา ขอซูมดูงานหน้าหลวงพ่อนะครับ ในเนื้ออัลปาก้าซาตินนะพี่นะ นี่นะ โอ้โห สวยๆ สวยนะครับ อือหือ สวยงามนะ ส่วนงานลงยานะครับ อันนี้จะเป็นลงยาเหลืองนะครับ ด้านบนก็ลงยาได้พอดิบพอดีนะครับ เห็นไหมครับ อ่านได้ชัดนะ อ่านได้ชัดเจนนะครับ ด้านล่างก็อ่านได้ชัดเจนนะครับ หลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมนะพี่นะ อ่า นี่นะครับ สวยงามนะครับ ไป ไปดูด้านหลังกันนะพี่ นี่นะ วิบวับวิบวับเลยนะ หนึ่ง สอง สาม อื้อหือ สวยนะ สวย เนื้ออัลปาก้าซาตินนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเนื้อหนึ่งรายการนะครับ ที่ปริชอบ แล้วก็เชื่อว่าพี่ๆหลายท่านก็ชอบนะ ในเนื้ออัลปาก้านะครับ ยิ่งลงงานซาตินนะครับ ชุบงานซาตินนะ เออ จะสวยมากๆ ปังมากๆเลยนะครับ เขาก็จะต่อคำว่าออ่างนะครับ เห็นไหมครับ ชัดเจนนะพี่ตรงนี้นะครับ นี่นะ แต่ว่าไม่มี อ่า รัศมีนะ ในเหรียญนี้นะครับ ปริศจะได้หมายเลข หนึ่งสองเจ็ด นะครับ อืม หนึ่งสองเจ็ด นะครับ สวยนะครับ สวยๆ อ่า ไปแล้วนะครับ สี่เหรียญนะครับ มา เดี๋ยวมาดูเหรียญที่ห้านะครับ เหรียญสุดท้ายของรุ่นโชคมหาทรัพย์นะครับ ที่ปริศได้มา หนึ่ง สอง สาม อื้อหือ นี่นะครับ ก็จะเป็นนะครับ เนื้อทองระฆังนะพี่ซาติน เออ นี่นะครับ เป็นลงยาเขียวนะครับ ลงยาเขียว ถ้าไม่ลงยาเขียวก็จะลงยาฟ้านะครับ นี่ อันนี้ซองนะครับ แกะแล้วนะ เดี๋ยวปริศ ให้เห็นความชัดๆ ความสวยงามแบบ ไร้ซีลไร้พลาสติกนะครับพี่ โอ้โห เป็นยังไงบ้างครับพี่ สวยนะ ดูงานหลวงพ่อนะครับ คมชัดมากๆนะพี่นะ มา เดี๋ยวปริศหมุนให้ดูนะพี่นะ นี่นะครับ สวยนะพี่นะ สวยๆ เออ คมชัดเหมือนจริงมากๆเลยนะพี่นะ อื้อหือ เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ที่ปริศว่าน่าเก็บมากๆนะครับ แล้วก็หลวงพ่อมีชีวิตนะครับ ดูนะครับ สวยนะครับ สวยๆ งานลงยานะครับ ลงยาได้สดฉ่ำวาวนะครับ อันนี้ปริศไม่มั่นใจนะครับ จะออกสีฟ้าๆหน่อยนะครับ อาจจะเป็นถ้าเกิดลงยาเขียวนะครับ ผสมกับแสงที่เราเห็นเป็นเนื้อทองระฆังนะครับ ก็น่าจะออกเป็นสีประมาณนี้นะพี่นะ ปริศขอเดาว่าน่าจะเป็นยาเขียวนะครับ อ่า ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะพี่นะ เออ ไม่เขียวก็ฟ้าอะ <laughs> นะครับ ลงยาได้สดฉ่ำวาว แล้วก็พอดีพอดีนะครับ งานลงยาสวยนะพี่นะ โชคมหาลาภอ่านได้ชัดเจนนะครับ นี่นะ เออ สียาตรงจีวรนะครับ สดฉ่ำวาวนะพี่นะ นี่ เนื้อผิวก็สวยมากๆเลยนะพี่นะ อือหือ วิ้งวิ้งเลยนะครับ นี่นะ ไป ไปดูด้านหลังกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม อือหือ สวยงามนะครับ สวยงาม มา ขอซูมดูหน่อยนะพี่นะ ในเนื้อทองระฆังซาตินนะครับ โอ้โห งานชุบซาตินนี่สวยมากๆนะพี่ นี่นะครับ ชัดๆ แล้วก็จะตอกคอระฆังชัดเจนนะพี่ อยู่ในรัศมีนะ ในเหรียญนี้ปริศจะได้หมายเลข หนึ่งศูนย์สอง นะครับ อืม สวยๆ นะครับ หนึ่งศูนย์สอง นะครับ มา นี่นะครับ อืม เป็นยังไงกันบ้างครับพี่ ได้เห็นเหรียญนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างนะครับ ปริศจะบอกว่าสำหรับปริศแล้วนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ควรเก็บควรสะสมนะพี่นะ ต้องหาเก็บให้ได้นะครับพี่ อันนี้นะครับก็จะเป็นทีมงานป๋าบัตรนะครับ อาลองเข้าไปศึกษากันดูนะครับพี่นะ เป็นผู้สร้างเดียวกันกับเหรียญอายุวัฒนมงคล หนึ่งร้อย ปีนะครับ ถ้าพี่ท่านไหนไม่รู้จักเหรียญรุ่นนี้นะครับ ต้องเข้าไปดูนะครับ เข้าไปติดตามดูนะครับ พี่ย้อนไปดูคลิปวิดีโอของปริศได้นะ อายุวัฒนมงคล หนึ่งร้อย ปีนะครับ ซึ่งเหรียญนั้นนะครับ ยาแดงยาขอบแดงนะพี่ไปสูงมากๆนะครับ เริ่มต้นที่ราคาประมาณ สี่ สี่พันห้าร้อย ขึ้นนะครับ ไม่มีต่ำกว่านี้แล้วนะพี่นะ เออ นะครับ นี่นะ อันนี้ปริทนะครับก็จะได้มาทั้งหมดห้าเหรียญนะครับ เดี๋ยวมาดู กันอีกรอบนะพี่นะ ได้มาห้าเหรียญนะครับ ก็จะมีนี่นะครับ เนื้ออัลปาก้าซาตินนะพี่ เนื้อทองแดงนะครับ อันนี้เนื้อทองระฆังซาตินนะครับ แล้วก็ปริทได้มาสองเหรียญนะครับ เนื้อทองระฆังนี่นะครับ แล้วก็เหรียญที่ห้าจะเป็นเนื้อ สองเค สองกษัตริย์นะครับ พื้นเงินปัดทองนะครับ นี่นะครับ เออ สวยงามมากๆนะพี่นะ สวยๆนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ ปริทก็ฝากพี่ๆนะพี่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับ เป็นกำลังใจให้ปริทหน่อยนะ แล้วมาติดตามกันว่าในคลิปวิดีโอหน้า ปริทจะไปปิดเหรียญรุ่นไหนนะครับ มาเปิดให้พี่ๆได้ชมกัน รับรองนะครับ ทุกคลิปทุกเหรียญสวยงามมากๆ ปริทคัดสรรเหรียญที่สวยที่สุดมาเปิดให้พี่ๆได้ชมกันแน่นอนนะครับ สุดท้ายนี้สุดท้ายจริงๆนะพี่นะ สวัสดีครับ อื้อหือ สวยงาม